สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะออกทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาตีสี่นะครับตีตีสี่ห้านาทีนะครับเมื่อวานนี้หุ้นดาวโจนส์หยุดนะ อาจารย์ไม่รู้ก็เลยลงคลิปเฉยเลยประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยุดก็เป็นการหยุดพักผ่อนประมาณนี้นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงอยู่แล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะวันนี้พิจารณาดูให้ดีนะครับว่า ชนชอบค่อยนำไปใช้นะชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับเลขเด่นมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นเลขของเมื่อวานนี้นะเลขของเมื่อวานนี้นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่าเลขจับคู่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหน่อยหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับไม่ใช่วันที่ยี่สิบนะพิมพ์ผิดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะ ศูนย์กับหนึ่งเด่นสองนะครับลองนะศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์นะครับ ส่วนหนึ่งก็ หนึ่งเอา หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ส่วนสองเป็นตัวรองนะเหมือนกันนะครับสองสามสามสองสองสี่สี่สองสองห้าสองสองหกหกสองนะครับ อ่าส่วนตัววินนะครับก็สามสี่ห้าหกวินกับศูนย์กับหนึ่งนะครับวินนะ วินวินวินนะครับวิน วินนะครับอ่าคราวนี้เราก็มาดูดิเราเน้นที่หนึ่งนะเน้นที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมครับก็เอาที่หนึ่งนะครับส่วนสามศูนย์เป็นตัวรองนะครับ อ่าตัวรองก็คือสามนะอ่าประมาณนี้ส่วนชุดวินก็คือตามนี้นะครับอืมแบบนี้นะครับอ่าเราก็มาเลือกคราวนี้ มาเลือกมาเน้นนะครับว่าตัวไหนน่าจะมามากที่สุดเด่นที่หนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็ดูสายหนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับอยู่ในนี้แหละประมาณนี้นะครับ ขอเน้นที่ท้ายๆนะครับขอเน้นที่ท้ายๆนะ อืมเน้นที่ท้ายๆท้ายๆตรงนี้นะ เอา สี่ห้าหกนะครับเด่นนะเนี่ยนะ เอาท้ายๆนะครับเอาท้ายๆนะ อืมสี่ห้าหกเด่นนะครับถ้า ถ้าถ้าสองมาก็สองสี่สองห้าสองหกนะครับ ถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกตามนี้นะครับถ้าศูนย์มาก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกตามนี้นะครับอืมเน้นที่ท้ายนะเน้นที่ท้ายนะครับตามนี้นะครับ ครับเน้นตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือเอาง่ายๆนะให้เข้าใจศูนย์หนึ่งสองจับคู่กับ สี่ห้าหกครับประมาณนี้นะครับสี่ห้าหกตามนี้นะครับ เราเน้นที่หนึ่งเราก็มาดูเฉพาะที่หนึ่งนะครับเราชอบสองเราก็จัดที่สองนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนสายรูดสายวิ่งนะสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่หนึ่งนะครับ รองศูนย์นะครับอืมประมาณนี้นะครับหนึ่งนะครับรองศูนย์นะ อ่าตามนี้นะครับอืม ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ เช้านะครับตีสี่ห้านาทีนะครับอ่าขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่นะครับวันถัดไปสำหรับวันนี้เช้านี้ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้โชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนเป็นหลักนะครับไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์นะครับครับโชคดีครับสวัสดีครับ